สวัสดีครับนักศึกษา ผมอาจารย์นุ้ยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรายวิชาเขียนแบบเมคคาทรอนิกส์นะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนกันคือ เรื่องการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งวงจรที่ผมจะสั่งตอนท้ายคาบจะเป็นวงจรไฟกระพริบนะครับ ทุกคนเคยเห็นวงจรไฟกระพริบไหมครับ
ไม่เคยครับ
ผมจะยกตัวอย่างครับ วงจรไฟกระพริบส่วนมากจะอยู่ในพวกรถ ambulance หรือรถพยาบาลนะครับ หรือตามไฟเลี้ยวรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งในพวกรถมอเตอร์ไซค์ก็จะมีการวาดลายวงจร ซึ่งการลากลายวงจรที่ดีนั้น ก็คือจะอยู่ในพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ส่วนมากในโรงงานที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พนักงานส่วนมากจะมีพื้นฐานจากการเขียนโปรแกรม Proteus ดังนั้นท้ายคาบนะครับ ผมจะสั่งพวกคุณให้วาดลายวงจรจากโปรแกรม Proteus ทำไฟกระพริบ ผมให้เวลาส่งพวกคุณ1 อาทิตย์นะครับ ถ้าพวกคุณส่งไม่ตรงเวลา ผมจะให้พวกคุณติด F นะครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ได้ครับ
ว่าไงครับ
ถ้าผมศึกษาใน YouTube ไม่เข้าใจนี่ผมต้องทำยังไงได้บ้างครับ
คุณก็ถามพวกรุ่นพี่พวกคุณ รุ่นพี่พวกคุณผ่านมาหมดแล้วครับ
อ๋อ โอเคครับอาจารย์
งั้นวันนี้ผมจบไว้แค่นี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ปรึกษาใครดีล่ะ
เฮ้ยได้ไงพี่โล
เฮ้ยพี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ครับพอดีผมจะปรึกษาเรื่องทำวงจรครับ
อ๋อ
อาจารย์สอนไม่รู้เรื่องเลยครับ
อาจารย์อะไรเหรอครับ
อาจารย์นุ้ยครับ
อ๋อ งั้นเอางี้ เดี๋ยวพี่ให้ contact พี่ไว้ ถ้ายังไงมีปัญหาอะไรโทรมานะ
นั่งผมขอ contact
ได้ครับ ได้ครับ ตามนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ยังไงโทรมานะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปทำโปรเจกต์ก่อนข้างบนนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
มาใหม่วันนี้เรามาดูการใช้โปรแกรม Proteus กันดีกว่า
นายเคยใช้ไหมโปรแกรม Proteus อ่ะ
ไม่เคยเห็นพี่ยูโรแนะนำมาก็เลยมาดู YouTube ก่อน
อืม
อ๋อนี่ไงคลิปนี้แหละคนดูเยอะดีคลิปนี้แหละ อาจารย์บอกว่าให้สอนใช้ลากวงจร
โอ้มันมาได้ยังไงเนี่ย
ว่าพี่ยูโรอะ
โทรหาดีกว่าไม่เข้าใจอ่ะ
โหลพี่ยูโรมาช่วยผมหน่อยครับ ผมไม่เข้าใจเลยเนี่ย พี่ยูโรมาตอนนี้เลยนะ โอเคครับเจอกันครับ
แกว่างไหม
ว่างนะ
โอเค
เดี๋ยวมา เมื่อไหร่พี่ยูโรจะมาล่ะ
ก็นานแล้วนะ
อ๋อมาแล้วมาดูนี่ไหม ช่วยนะ
สวัสดีครับพี่ยูโร
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีอะไรเหรอครับน้อง
ให้พี่ยูโรมาช่วยสอนทำโปรแกรมหน่อยครับโปรแกรม
อ๋อ Proteus ที่อาจารย์นุ้ยสั่งเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค ก็เรามาที่หน้าโปรแกรมนะ ก็วิธีการทำก็เดี๋ยวพี่จะสอนเป็นทีละ step นะ
ได้
ครับเนี่ยนะนี่ครับหน้าโปรแกรม Proteus โดยอันดับแรกพี่ก็จะมาที่ตัว P นะเพื่อ import ตัวต้านทานเดี๋ยวแรกพี่ก็จะเลือกมาเป็นตัว transistor นะครับผมโดยเขียนว่า ZN 392โอเคตัวนี้เป็น capa นะครับผม ตัวนี้ โอเคแล้วก็ LED นะครับผม แล้วก็เป็นตัวสีน้ำเงินนะเป็น blue นั่นเองนะครับโดยนี่เป็น 7.5K นะครับผมโดยเป็นตัวต้านทานนะ เอา power มาเป็นตัวแหล่งจ่ายนะครับ อันดับต่อไปพี่ก็จะมาที่ตัว ground นะครับผม โอเคครับมันตัวต้านทานเองครับ1 R2 R3 R4 นะครับจากนั้นก็จะมาที่ LED blue หรือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ LED green สีเขียวนะครับแล้วก็ capacitor ไว้ตรงนี้แล้วก็ตรง เดี๋ยวนะครับตรงนี้แล้วก็ ตัว transistor นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะวางไว้อย่างนี้นะครับผม นี่นะมาที่นี่แล้วก็กลับสลับข้างเป็น X นะครับจากนั้นพี่ก็ทำการลากนะครับผมลากวงจรนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นพี่ก็จะมากำหนดค่าตัวต้านทานนะเป็น100แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็น100เหมือนกัน 100K หรือ 100,000 นั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็พี่ก็จะเป็น 100K นะครับส่วนนี้พี่ก็จะกำหนดเป็น 100K เช่นเดิมนะครับผม นะครับพี่ขอปรับใหม่เป็นตัว100นะขอโทษนะที่ผมโอเคมาที่นี่ต่อนะครับ keyword นะครับ LED นะครับผมแล้วพี่ก็มาโอเคแล้วก็โอเคต่อแล้วมาเลือกที่นี่นะครับแล้วไปที่ keyword เหมือนเดิมนะครับ LED แล้วก็ LED เช่นเคยนะครับโอเคโอเคต่อนะครับ capa นะครับผมพี่ก็จะปรับตัวค่ามันนะครับเป็น 10 UF หรือ 10 ไมโครนั่นเองนะครับ capa ตัวที่2นะครับพี่ก็จะปรับเหมือนเดิมนะเป็น 10 UF หรือ 10 ไมโครนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับชึบชึบ
อืม
นี่คือการลากลายวงจรที่ถูกต้องนะครับ เมื่อเราลากลายใช่ครับ
นี่ถูกต้องแล้ว
เมื่อเราลากลายวงจรเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทำลายวงจรที่ถูกต้องกันนะครับ เพื่อจะไปลงในแผ่น PCB นะ โดยนี้อาจารย์เขาไม่ได้สอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้พี่ก็นี่ครับมาสร้างตารางก่อนนะครับ โอเค เมื่อเมาส์ คลิกนะครับ เพื่อกำหนดตารางนะครับ อันนี้ก็จะเป็น100นะครับอันนี้พี่ก็จะกำหนดเป็น100โอเคนะครับ ตัว R1 นะครับ หรือตัวต้านทานของเรานะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตัวที่2เอาไว้นี้นะครับ นี้นะครับ ตัวที่4พี่ก็จะไว้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้ตัวต้านทานมาเสร็จปุ๊บ พี่ก็จะมาตรงที่ LED นะครับ สีน้ำเงินก่อนนะครับ โอเค ตัว สีเขียวนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็มาที่ตัว คาปานั่นเองนะครับ จิเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับนะ นี่ชึบชึบอ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้ ชึบ แล้วก็จัดระเบียบนะครับผม ก็ทุกครั้งเราก็ต้องมาดูนะครับว่าการที่เราทำเนี่ยมันเป็นระบบระเบียบหรือเปล่านะ ทีนี้พี่ก็จะมาที่ตัวนี้เพื่อลากลายวงจรนะครับผมเป็นเส้นนั่นเองนะครับ มาตัว พี่ก็จะทำการกำหนดเส้นละ โดยนี้พี่กำหนดเป็น 60 นะครับผมเพื่อให้เส้นมันเล็กลงนะ โอเค 60 ครับ สังเกตได้ว่าทั้งวงจรนี้ก็จะทั้งหมดเป็นเส้นขนาด 40 แล้วพี่ก็จะทำการลากตัวที่ 2 ของทรานซิสเตอร์นะครับผมลากมา
ทำการเปลี่ยนเส้นนะครับผมเป็น 40 นะครับ หลังจากนั้นตัวก็มาที่ทรานซิสเตอร์ขาแรกนะครับผมก็จะทำการอ้อมมาโอเคลากมาเข้าตัวทรานซิสเตอร์นะครับตัว Q1 นั่นเองอันนี้ก็จะปรับเป็น 60 นะครับผมโอเค เมื่อเราได้ขนาดเส้นลากราวงจรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตรงที่เมาส์มาคลิกนะครับผมเพื่อให้เส้นนะครับจัดระบบระเบียบให้เป็นที่เรียบร้อย เมื่อขนาดกรอบรูปมันใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวพี่ก็มาลดขนาดกรอบรูปให้มันเท่ากันนะครับ โอเค ชึบ scroll เมาส์ไปนะฮะแล้วเราก็ชึบ
นี่นะครับผมก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ วงจรที่อาจารย์นุ้ยสั่ง นะครับผม ตรงนี้นะครับ 3D Visualer นะครับเพื่อเป็นการจำลอง 3D ให้น้องๆได้เห็นนะครับว่า เมื่อเราตัวต้านทานไปใส่ในตัวแผ่น PCB เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเราก็กดคลิกซ้ายตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ตัวจำลองก็จะเป็นประมาณนี้เลยทำให้น้องๆเห็นภาพชัดขึ้นนะครับทำให้เข้าใจมากขึ้นนะ น้องๆก็เข้าใจนะครับว่ามันจะออกแบบมาเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับพี่ก็จะพลิกข้างนะครับผม ทำการฟลิปข้างไปเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ น้องก็จะสังเกตนะครับว่าลายวงจรที่ลากเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมจากเส้นที่เราได้กำหนดขนาดแล้วก็ ลายวงจรที่เราวาดตัวต้านทานที่เราได้ เขียนลงไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคน้องๆเห็นภาพมันขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
อืม
เป็นอันเข้าใจใช่ไหมครับ โอเคครับหลังจากที่พี่ได้สอนน้องๆเกี่ยวกับการออกแบบ 3D หรือว่า 3D ของโปรแกรม Proteus นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมเรียกว่าแผ่น PCB ส่วนตัวเนี้ยเรียกว่า Photoboard นะครับ น้องรู้ป่ะครับว่าสองตัวเนี้ยหลักการทำงานของมันนะหรือว่าหลายๆอย่างมันต่างกันยังไง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
โอเคนะครับพี่จะมาอธิบายนะ ตัวแผ่น PCB เนี่ยคือการที่เราออกแบบจากโปรแกรม Proteus แล้วเราไปทำการกัดทำการเขย่าแล้วก็ได้ลายวงจรมานะครับจะเป็นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราก็จะมาทำการบัดกรีเพื่อให้ตัว IC อ่ะอยู่แน่นๆนะครับผม โดยการทำงานของ แผ่น PCB เนี่ยแน่นอนครับว่าจะทนกว่า photoboard นั่นเองโดย photoboard นั้นพี่ก็จะทำการจำลอง วางตัว IC ไว้แล้วก็มาทำงานนะครับว่ามันสามารถทำงานได้หรือเปล่าก่อนที่เราจะมาวางตัว IC ไว้ในตัว PCB นั่นเองน้องๆเข้าใจกันหรือเปล่าครับ
เข้าใจแล้วครับ
โอเคครับหลังจากที่น้องๆได้เข้าใจระหว่าง PCB กับ photoboard แล้วพี่ก็จะมาอธิบายว่าการทำงานของ วงจรไฟกระพริบที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับผมโดยตัวนี้นะครับผม PCB วงจรที่พี่ทำนะครับเป็นโปรเจกต์ที่พี่ได้ทำมา โดย PCB ตัวนี้นะครับผม จะเหมือนกับตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็น DC Power Supply ไฟ DC Power Supply คืออะไรคือ Directing Current นะครับหรือว่าไฟกระแสตรงนั่นเองซึ่งจะเปลี่ยนจาก Alternating Current หรือว่าไฟ AC มาเป็นไฟ DC นะครับผมเพื่อที่จะเอาเข้า IC นั่นเองนะครับ การทำงานอันดับแรกเลยเรามากดที่ power นะครับผม โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมี สายจระเข้นั่นเองครับที่บ้านๆที่เราเรียกกันนะ โดยสายดำนะครับผมก็คือกราวนั่นเองนะครับผมเสียบไปตรงนี้ อันนี้ก็คือไฟที่ออกจากกระแสจาก DC หรือ Directing Current คือกระแสตรงนั่นเองครับเสียบมาตรงนี้ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราเสียบไฟเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มากดที่ output นะครับ โอเคครับน้องๆเห็นภาพชัดกันหรือเปล่าครับว่าการทำงานของวงจรไฟกระพริบเนี่ยมันเป็นยังไง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับหลักการทำงานของวงจรไฟกระพริบที่แท้จริง หลังจากที่เราจำลองมาแล้วแล้วเรามาเจอกันแบบนี้น้องๆเข้าใจกันมากขึ้นไหมครับ
เข้าใจมากขึ้นครับ
เข้าใจมากขึ้นสุดๆเลยพี่
โอเคครับหวังว่าน้องๆจะรอดวิชาอาจารย์นุ้ยกันนะครับขอให้น้องๆโชคดีกันนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมหลังจากนี้พี่ขอตัวไปทำโปรเจกต์ที่ มอก่อนนะครับ
ครับ
ถ้ามียังไงก็โทรมาหาพี่นะครับผมไว้เจอกันครับน้องๆ
เจอกันนะสวัสดีครับครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เจอกันพี่ ครับผมวันนี้จะมาอยู่ในช่วงสาระในการต่อวงจรไฟกระพริบที่พี่ยูโรได้สอนมานั่นเองครับตามกันดูได้เลยครับ โอเค เรามาเริ่มต่อกันเลย โดยที่เราจะเริ่มจากสายไฟอันนี้ เราจะแทนเป็นสายไฟ อันนี้คือสายสีดำคือสายกลางนั่นเอง เรามาต่อเลยกันนะครับผม อันแรกผมจะไปต่อเป็น ตัวต้านทาน ตัวต้านทานนี้เป็นสเปคเป็น 150 โอห์มนะ ต่อ2ฝั่ง จากนั้นผมก็จะมาต่อตัวต้านทานตัวนี้ สเปคตัวนี้เป็น 200,000 ฝ่านะครับ ตัวต่อไปผมจะต่อเป็นตัวคาปา ตัวนี้สเปค 47 ไมโครฟารัดนั่นเอง ต่อไปผมจะเลือกเป็นตัว LED นะครับ สุดท้ายตัวสำคัญ ทรานซิสเตอร์ที่ทำให้วงจรนั้น เป็นการไฟกระพริบนั่นเอง โอเค เริ่มจากสายไฟเข้าตัวต้านทานทั้ง 4 ตัวนะครับ โดยผมที่จะให้สีแดงเป็นรางบวก สีน้ำเงินเป็นรางของไฟลบนะครับ โดยการต่อของผมเนี่ยจะอ้างอิงมาจาก รูป schematic ที่ได้วาดไว้ใน คลิปนะ ต่อมา จะใส่ตัว LED ที่ต่อกับตัวคาปานั่นเอง ไม่ถึงก็ขยับเอานะ ทำทั้งสองข้าง ตัวต่อมา ผมจะเลือกเป็น ระหว่างช่องนี้กับช่องนี้ จุดเชื่อมของคาปา ผมจะไปต่อที่ เข้าตัวทรานซิสเตอร์เอง ตัวทรานซิสเตอร์นี้เราก็ต้องดูใน Data Sheet นะครับว่า ขาแต่ละขา มีโค้ดของมันนะ ขาไม่ถึง ขยับเอา มาตรงนี้ ต่อมา ก็จะลากมาจาก LED ตรงนี้เข้าขา 3 ของตัวทรานซิสเตอร์ ตัวนี้มีโค้ดชื่อว่า BD139 โอเค ส่วนทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็ 2222A นะฮะ สเปคตัวหลังก็ตาม สะดวก อันนี้ก็เหมือนกันมาเข้า LED นะครับ จากนั้น สุดท้ายละ ต่อขาลงกาว ชึบ อันนี้เส้นกาว อันนี้ ไฟบวก โดยไฟบวกนี้ผมจะให้เป็นตัว 6 โวลต์ DC นั่นเอง ก่อนที่เราจะเปิดเรามาต้องมาเช็คก่อนนะว่าเราต่อถูกต้องแล้ว เมื่อเราต่อถูกต้องแล้วเราก็ เปิดได้เลย อ่ะ เมื่อเราต่อเสร็จแล้วก็จะได้ดังนี้เลย มาไม่เดี๋ยวเราลองมาทำกันดีกว่า
ไป ทำได้เลยนะ
เสร็จแล้วเว้ย
รู้ว่า
เจ๋ว
อืม แล้วก็เรารอด F แล้วอะ
ต้องขอบคุณพี่ยูโรสุดหล่อด้วยนะ
ใช่พี่ก็เก่งมากเลยพี่ยูโรคนเนี้ย
เขาสอนได้แบบละเอียดเป็นช็อตช็อตช็อตเลย
ใช่เป็นฉาก ที่ดีมากอะการแนะนำของเขาอะ ดีมากเลยนะ
จริง งั้นเสร็จแล้วแยกย้ายกันกลับเนาะ
เออโอเคกลับกลับ
ไป
งานกลุ่มที่ผมให้ไปออกแบบลายวงจรเสร็จไหมครับ
เสร็จครับ ผมส่งไปในไลน์แล้วครับ
ผมไม่เห็นเจอเลยครับ พวกคุณมาเปิดให้ผมดูหน่อย
โอเคครับได้ครับ ครับอันนี้ คือลายวงจรที่ผมได้ออกแบบไว้นะครับเดี๋ยวผมจะจำลองเปิดให้ดูครับว่าไฟมันกระพริบ รอสักครู่ครับ อันนี้คือไฟมันกระพริบแล้วครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ไปที่ PCB layout นะครับ อันนี้คือ ลายวงจรที่ผมได้ออกแบบไว้ เส้นอันนี้คือเส้นสายไฟครับทั้งหมดส่วนอันนี้คือเส้นของกาว เส้นของกาวที่ทำไมถึงใหญ่เพราะว่า แหล่งจ่ายทั้งหมดมันจะหาที่ลงที่ง่ายที่สุดก็คือลงที่เส้นนี้คือเส้นกาว ต่อไปก็ไปที่ 3D ครับอันนี้คือ แบบจำลองที่ผมได้ออกแบบไว้ เราก็ไปที่ กลับด้าน ครับอันนี้ก็ เป็นลายวงจรแบบ จำลองจริงๆของ ลายวงจรครับ
โอเคครับ งานพวกคุณดีมาก เดี๋ยวผมจะให้คะแนนเป็นพิเศษ
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสื่อการสอนของพวกเรานะครับของรายวิชาการเขียนแบบเมคคาทรอนิกส์นะครับ
ซึ่งทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วครับ เกี่ยวกับประโยชน์และความสำคัญในการเขียนแบบในงานแมคคาทรอนิกส์นะครับ
จากที่ได้ศึกษามานะครับ เราสามารถไปออกแบบลายวงจรในโรงงานอุตสาหกรรมได้นะครับ และสามารถสร้างพวก IC และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้เหมือนกันนะครับ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสื่อการสอนแล้วก็วิดีโอของเรานะครับหวังว่าทุกท่านที่เข้ามาดูวิดีโอแล้วก็สื่อการสอนของเราเนี่ยจะนำไปใช้ประโยชน์ในงานแมคคาทรอนิกส์และก็ในอนาคตของพวกท่านได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเรา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ